สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกสิการผมชอบสลับพูดคุยรีวิววิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับเศษแม่หนาวครับแต่ส่วนใหญ่เป็นอนิเมะนะครับกับคนที่พูดคุยแบบตรงครับวิจารณ์แบบตรงนะครับผมดีคดีเคลียครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสาวตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกกันไหมนะครับผมในช่วงสามตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50%การรีวิว 50% คือความรู้สึกจากรับชมนะครับเราที่เรียกกับพูดคุยอนิเมะในซีซั่นสปริง 2024 นะครับผมก็นับว่าเป็นซีซั่นนี้นะตอนนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจมากมายนะครับณตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นนะเพราะยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับแต่นับว่าเป็นซีซั่นที่ก็โอเคมีอะไรน่าสนใจมากมายเลยแต่ว่าเราดูกันซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่ยังไงกันบ้างนะครับโอเคถ้าชอบเลยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกับช่วยด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันนะก็ขอฝากช่องทางของการด้วยนะครับว่าคุณอยากสนับสนุนผมนะครับผมมาใน YouTube นะครับมี donate Super Chat แล้วก็ Membership นะครับพันต่ำมา10 บาทนะถ้าคุณจะอุดหนุนผมนะครับโดยความสมัครใจก็อุดหนุนกันได้ผมไม่ได้บังคับใครอยู่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากถ้าคุณอยากสนับสนุนผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับตามนั้นโอเคก็ขอฝากช่องทางนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับโอเคเอาล่ะวันนี้กับการพูดคุยเว็บซีซั่นสปริง2024 เรื่องที่ 9 ครับตามนั้นเรื่องที่ 9 นะครับเป็นซีรีส์แนว comedy แฟนตาซีจากผู้วาดเดียวกันกับซาสกิพีจังซีซั่นที่แล้วนะครับกับอนิเมะนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่นักสืบเอกชนนะครับได้มาเปิดพบกับเจ้าหญิงจากต่างโลกที่ใช้เวทมนต์ได้ข้ามโลกมาญี่ปุ่นนะครับผมก็เธอตรงไหนในอาชีพนะครับนักสืบจ้างมาชีวิตโลกของเขานะครับผมก็เป็นซีรีส์แนว comedy แฟนตาซีอบอุ่นหัวใจที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจใช้ได้เลยนะครับโอเคก็เสร็จแล้วครับผมเราจะพูดกันเลยนะครับกับเลยที่มีชื่อว่า เป็นนึงนะ Henjin no Salad Bowl ครับหรือชื่อไทยสลัดรวมมิตรรวมคนเพี้ยนครับตามนั้นก็นับว่าเป็นซีรีส์แนว comedy แฟนตาซีโรลี่คันนี่ที่คันนี่หรือเปล่านะก็โรลี่หรือคันนี่หรือเปล่าวะก็แต่เป็นซีรีส์ที่เป็นแนว comedy แฟนตาซีที่มีความตลกโบกฮาอุ่นหัวใจที่เราเป็นความน่าสนใจใช้ได้เลยก็ดีก็ต้องดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดีแย่ยังไงกันบ้างนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้นะครับเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ณตอนนี้นะครับมีแค่ที่เดียวนั้นในไทยนะซึ่งยังมีที่หนึ่งหลังที่มีที่หนึ่งหลังที่เราแบบสามารถดูได้คือตัว Crunchyroll นะครับแต่ว่าถ้าเราแค่ในไทยเดียวนี่คือที่เดียวนั้นก็คือตัวของ Bilibili ครับก็ซีซั่นนี้ Bilibili ก็ขอลิขสิทธิ์เข้ามาเยอะกว่าเดิมโอเค นะครับผมใครสะดวกได้แอปไหนนะครับสามารถดูได้ทั้งหมดนะครับผมตัวของสามารถดูได้ทั้งหมดที่ตัวของ Bilibili เท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมเถอะนะขอร้องนะครับทีวีลิขสิทธิ์ที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้ถามจริงพี่เองดูเถอะอีกเหรอสำหรับผมว่า ไปดูอุดหนุนของลิขสิทธิ์เยอะนะยอมเสียเงินดูก็ได้เพราะจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เสียเงินดูเท่าไหร่เรื่องนี้ดูฟรีได้แต่ว่าติดพรีเมียมตัวที่3นะครับก็ถ้าคุณดูฟรีคุณต้องโดน delay นิดนึงนะครับตามนั้นแหละชนะเรื่องนี้ ถ้าคุณอยากแบบดูแบบรวดเร็วเลยนะตอนนี้ตอนที่3มาแล้วก็สมัครพรีเมียมดูนะครับราคาไม่ถึง100กว่าบาทรายเดือนนะตามนั้นนะครับก็ดื่มถึงว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากเพราะคุณดูในเมหลายเรื่องมากนะครับผมก็พอมาเสิร์ฟตัวบิบลินะครับตามนั้นแหละแล้วก็อย่าเถื่อนนะเนาะมีสิทธิ์เข้าถึงง่ายกว่านี้คือ ถ้าคุณอยากถือสิทธิ์อยู่กับวงการเราต่อไปผมว่าอุลองอุดหนุนถือสิทธิ์เยอะอย่าไปดูเถื่อนแบบบ่อยๆเลยขนาดดูฟรีคุณยังดูเถื่อนเลยผมว่าคุณโง่เกินไปแล้วล่ะตามนั้นนะครับโอเคเอาละมาพูดถึงความคาดหวังซีรีส์นี้เป็นไงบ้างสำหรับผมอะซีรีส์นี้ผมไม่สนใจและผมไม่ได้คาดหวังเลย เพราะผมรู้จักตัว trailer อะไรต่าง ผมรู้สึกว่าแทบไม่ได้มีความน่าสนใจนอกจากแบบมาดูความ funny อะเนี่ยตอนแรกอะผมคิดยังไงเลยเว้ยมาดูความ funny มาแบบมาดูความ funny มาดูความน่ารักอะไรต่างมากมายคือแบบผมน่าจะเป็นซีรีส์แบบดูความ funny ดูความน่ารักดูความที่มันเป็นแนวแบบนักสืบน่ารักอะไรเฉยไม่ได้มีความแบบดูซีรีส์เป็นแนวแบบดูแล้วต้องคิดตามอะไรมากอะไรค่ะแล้วก็ตามไม่ดูรู้สึกแบบดูเป็นความเพลินแบบหัวใจไปดูแบบ มีความ funny ชิลๆสบายแล้วก็แค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับผมอะซีรีส์นี้ผมมองประมาณนี้เลยนะครับก็ตามนั้นแหละก็ผมไม่รู้กันว่าใครเป็นผู้แต่งผมไม่รู้อะไรก็ตาม ผมมองว่ามันเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันเป็นประมาณนี้นะ แล้วเราก็รู้สึกสนใจอะไรต่างๆนะครับผมตามนั้นแหละโอเค เอาละ สำหรับเรื่องนี้นะครับสุโดยทำก็คือตัวของซีเจอร์เอพีแล้วก็โซโดคัมมิดนะครับมาเคลียร์ซีเจอร์ชีกับคัมมิดมาอีกแล้วนะครับคัมมิดมาอีกแล้วนะก็โซโลสองโซโลนี้นะครับเรื่องงานคุณภาพงานที่เขาเคย co กันก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่นะสำหรับผมอะเรื่องงานภาพนะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงด้านของคุณภาพงานก็นับว่าไม่ได้แย่นะครับเฉยๆนะอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่มันแบบมันก็ทำได้แย่จริงก็ปรับปรุงกันไปนะแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ผมว่าผมก็ขอให้มันเป็นเรื่องที่ทำได้ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ขอให้ไม่ผิดหวังแล้วกันนะตอนนั้นนะครับสิ่งที่ผมต้องการคือประมาณนี้นะกับตัวของเรื่องงานภาพนะครับผมส่วนตัวผู้กำกับคนเขียนบทนะครับคนเขียนบทมี2คนนะผู้กำกับคือซาโตะมาซาฟูมิจากซีรีส์ซีรีส์ไลซีรีส์โชว์ไลของหมอยาสุดโกงนะครับผมตามนั้นเปิดร้านขายยาต่างโลกก็เป็นซีรีส์แนวเด็กกันเรื่องนี้ คนเขียนบทนะครับผมมี2คนอิจิสกะโยเมะจากซีรีส์ชมรมคนเลยเพื่อนภาค2นะครับแล้วก็คงจะดีถ้ามีน้องสาวสักคนนะครับส่วนคนเขียนบทนะครับอีกคนหนึ่งคือยามาชิตะเคจิจากซีรีส์เกียวโตทาราบิจิซันเดโนโอมสนะครับผมถ้าเราสักอย่างจะละมุกบ้างได้ใช่ไหมคะแล้วก็ความสัมพันธ์และติดการแล้วก็เอสโกล่าสุดเมื่อตอนฟอร์23ที่ผ่านมานะครับ ก็ดูจากประสบการณ์นะครับผมการกำกับอะไรตามผมบอกเลยว่าไม่ค่อยไว้ใจเลย <laughs> ผู้กำกับก็หมอยาสุดโกงร้านขายยาต่างโลก คนเขียนบทก็แบบน้องสาวสักคนก็คงจะเป็นเรื่องดีได้แหละ คนเขียนบทก็เอโกสนะแต่มันคนละแนวกันเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบ นะก็ขอให้มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันสำหรับผมนะซีรีส์นี้ไม่ได้ขออะไรเยอะเท่าไหร่นะครับตามนั้นแหละโอเคก็ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมนั้นไม่ได้หวังอันนั้นขอให้เป็นเรื่องที่ทำได้ดีน่าสนใจแล้วก็ในติดตามผมว่าซีรีส์นี้ผมต้องการแค่นี้แหละครับตามนั้นแหละโอเค สำหรับซีรีส์นี้นะโอเคครับไม่เสียแล้วครับเราพูดถึงความรู้สึกจากรับชมนะครับผมก็รีวิวไม่สปอยเนื้อหาในช่วง3ตอนแรกนะถ้ามีเรื่องเนื้อหาไปก็ต้องบอกว่าผมก็พยายามอธิบายให้คนดูรู้สึกเข้าใจนะครับตอนนั้นแหละโอเคมา3ตอนแรกซีรีส์นี้มีดีแย่ยังไงบ้างครับโอเคเรื่องย่อครับโทสุเกะนักเรียนเอกชนที่บันเทิงพบกับซาร่านะครับพาราเซตามอล500มิลลิกรัมนะครับทุยเจ้าหญิงต่างโลกที่ใช้เวทได้ข้ามโลกมายังญี่ปุ่นนะครับเธอหลงใหลในอาชีพนักสืบจึงมาใช้ชีวิตร่วมกับเขานะครับผมก็เรื่องราวนิดๆน้อยๆแค่นี้นะครับสำหรับตัวของซีรีส์นี้นะครับโอเคคะแนนใน ML อันนี้ DB แล้วก็ list นะครับผม ก็ดูจากคะแนนก็ไม่ค่อยที่จะ <laughs> ML นะครับผม 7.21 ครับก็เฉยๆนะซีรีส์นี้อันนี้ DB ครับผม 4.46 ครับโอ้ยแล้วก็ Analyst ครับผม 68% ครับคะแนนไม่สวยเลยว่ะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็เราดูแล้วกันว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะโอเค3ตอนแรกซีรีส์นี้เป็นไงบ้างซีรีส์นี้มีรวมกันทั้งหมดประมาณ12ตอนนะครับอีก9ตอนที่เหลือผมไม่รู้ยังไงนะโอเค ถูกต้องผมพูดถูกแล้ว3ตอนแรกซีรีส์นี้มันคือแนว comedy แฟนตาซีที่ คือการดีไซน์ตัวละครอะไรต่างคือมึงดูแล้วมึงรู้เลยมึงซาลากิผีจังแน่แล้วมันก็ใช่จริงด้วย <laughs> ตามนั้นคือถ้าเราพูดถึงด้านของการดีไซน์ตัวละครหรือเสน่ห์ตัวละครอะไรต่างคูเต็ม10เต็ม10ครับแค่นี้แหละแม่งดีไซน์ตัวละครแม่งเสน่ห์ทุกคนเลยณตอนนี้คือตัวต้องพูดก่อนว่าตัวละครณตอนนี้มันโผล่มาแบบยังไม่ครบนะมีตัวของซาร่าดาวลินเนี่ยหรือตัวซาร่าเราเนี่ยมีตัวของ ตัวของเบนด้า500ไม่ใช่ตัวของโอซากิเบนด้าเนี่ยก็มาแล้วใช่ไหมมีตัวของ ลิเวียก็มาแล้วใช่ไหมลิเวีย มีรู้สึกว่าจะมีโนอามีตัวของปิกิสึก็มาแล้วนะครับผม4คนรู้สึกว่าจะเหมือนเหลืออีกตัวละครหนึ่งหรือ2คนก็คือฮารุกะกับยูนะที่ตอนนี้ยังไม่ได้โผล่มาเท่าไหร่ฉันก็นะเราดูแล้วกันแต่ว่าทำไมผมรู้สึกว่าทำไมมันมีแต่ตัวละครหญิงหมดเลยวะ เฮ้ยมันคือสิ่งที่ผมเห็นตอนแรกคือแบบว่าไอตอนที่ผมหาข้อมูลตอนแรกคือแบบเฮ้ยมันเป็นแนวฮาเลมหรือเปล่าวะ ผมคิดอย่างนี้จริงนะก็คือมันเป็นแนวฮาเลมหรือเปล่านะคือแบบมันมี4คนใช่ไหมมีตัวเบนด้า ลิเวียโนอาเปกสึนะเปกสึบทอาจจะน้อยตอนนี้นะฮารุกะกับตัวยูนะอาจจะเป็นตัวละครที่แบบมาเสริมอะไรเฉยไม่ได้เป็นตัวละคร4ตัวหลักแบบ5ตัวหลักป่ะ4-5ตัวหลักอย่างที่เห็นกันซาร่า โอซากิเบนด้าลิเวียโนอานะครับมีคามิโนอาเปกสึเนี่ย5คนใช่ไหมก็ต้องรอดูว่าบทบาทอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาเป็นไงนะเบนด้าก็ยังไม่ได้บทอะไรขนาดนั้นตัวของมิคามิโนอาก็มาเป็นไอ้นี่เจ้าตอนที่3เนาะเปกสึก็มาแค่ตอนที่2เป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับตัวของ ลิเวียอะไรแค่นั้นอ่ะณตอนนี้สำหรับผมอ่ะไอซีรีส์นี้อาจจะโดยรวมทั้งหมดนะผมพูดแบบตรงๆเลยนะครับจากคนที่ชอบซีรีส์สลับโบนะ ผมเฉยๆมากครับ เพราะรู้ไหมว่าคอนเซ็ปต์เรื่องราวที่คุณพยายามพูดกันทั้งหมดที่ผมอ่านคอมเมนต์มาผมไม่ได้ว่านะคุณแสดงความเห็นกันนะแต่ว่า สำหรับผมอะการดูอนิเมะอะไรเปล่าอะคุณดูสิ่งที่อนิเมะเรื่องนั้นกำลังสื่อเว้ยคือสำหรับผมอะผมว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนอะในอันนี้ความคิดผมนะอย่าว่าอะไรกันนะ ผมว่าใครหลายคนอะคิดเกินอนิเมะมากเกินไปหน่อย คือเขาอาจจะมองไปซีรีส์ปรัชญาขนาดนั้นแต่คอนเซ็ปต์ประมาณนี้มันคือฮินามาสึริ ถ้าคุณเคยดูไหมคุณเคยดูฮินามาสึริไหมนี่แหละความฮินามาสึริชัดเจนมากเพราะฉะนั้นนะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่บอกว่าอาจจะมีการยิงมุกตลกมีความน่ารักกันอบอุ่นหัวใจแต่สำหรับผมอะ ไอการซีรีส์แนวอุ่นหัวใจซีรีส์นี้มันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอินกับความอุ่นหัวใจนะอาจจะมีการสะท้อนความเป็นแนวขอทานแนวลัทธิอย่างเช่นตอนที่2และ3อะไรตามแต่กูดูฮินาสึริมาแล้วอะมันคือฮินาสึริอะไอเรื่องราวของความเป็นแบบอะไรนะความเป็นแนวแบบใช้ชีวิตความเป็นเล่ร่อนขอทานอะไรต่างฮินามัสึรินำเสนอดีกว่า ตามนั้นเลยและไอ้เรื่องลัทธิอะสำหรับผมอะผมว่าไอ้ตอนที่2ตอนที่3มันเป็นตอนที่แบบว่ามันทำให้ซีรีส์นี้รู้เลยว่ามันคือซีรีส์ที่เนื้อเรื่องของคุณมัน random ไปหมดเลยมันพยายามยัดเยียดด้วยบอกว่ากูพยายามสะท้อนความเป็นคนเร่ร่อนกูอยากรู้แบบมันสะท้อนของความเป็นเจ้าลัทธิลัทธินี่อย่างนี้อย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ลัทธิเชื่อโยงแบบให้คนชักจูงอะไรต่าง มันเป็นแนวที่สะท้อน random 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 ไปหมดเลยอะ และมันก็แกว่งกันในเรื่องไอ้คือพูดตรงว่าในเรื่อง random ไม่พอนะคุณเห็นกันในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครว่าที่มันไปเร็วมาก คือเข้าใจคุณเป็นซีรีส์โจ๊กแต่คุณพยายามบิ้วอารมณ์ในเรื่องไอซีรีส์นี้มันพยายามเป็นซีรีส์ที่ซึ้งด้วยแต่คนดูมันก็คิดแบบเกินอนิเมะเกินไปหน่อยคือบอกว่าโอ้โหพยายามแบบเรื่องราวแบบสอดแทรกความเป็นชีวิตของความเร่ร่อนถุยไม่ได้เรื่อง ฮินามาสึริทำได้ดีกว่าไม่คือคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเปรียบเทียบทำไมพี่ไอ้เหี้ยก็เปรียบเทียบได้เพราะมันแนว comedy เหมือนกันน่ะและการเสนอมันก็เหมือนกันน่ะไอ้เรื่องราวตัวละครหนึ่งที่มีชาวเนอร์เสนอความเร่ร่อนไอ้ซีนนั้นบิ๊กอารมณ์ดีมากฮินามาสึรินั้นทำให้คุณไปหาดูครับ ไอ้ฮินามาสึริใน Netflix น่าจะมีอยู่ไปหาดูได้แล้วซีรีส์เนี่ยก็แบบการบิวเสนอยันแต่ว่าเป็นการเสนอที่มันเร็วมากที่จริงซีรีส์เนี่ยบทบาทที่ดีที่สุดนะตอนนี้บทบาทที่มันเด่นมากที่สุดนะตอนนี้คือตัวของ ลิเวียเพราะลิเวียมันเราเห็นบทบาทของความเป็นเร่ร่อนเราเห็นแบบความเร่ร่อนเรื่องราวที่แบบว่าคือเธอเป็นคนใส่เสื้อ เธอจะมีแบบการเรียนรู้โลกใบนี้ว่าโลกใบนี้มันมีอะไรบ้างก็ตามแต่สำหรับผมว่าการบิวอารมณ์ให้เรารู้สึกแบบซึ้งกินใจอบอุ่นหัวใจอะไรต่างๆผมว่ามันเฉยๆมากเพราะมันไปเร็วมันเลยทำให้กราฟของตัวสลัดโบมันแกว่งไปรถไฟเหาะมากเกินไปเว้ยอยู่ดีมันก็แบบเอ้ยซึ้งอยู่ดีมันก็เลยแบบเอ้ยน่าสนใจว่ามันก็กลับมาอีกมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ได้ซีรีส์ประมาณนี้คือไม่ได้คือกราฟความอบอุ่นหัวใจซีรีส์นี้คุณต้องพุ่งลงไปเรื่อยๆพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่คุณดีคุณก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาอีกขึ้นไปแล้วลงมาอีก มันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ดีนะครับอย่างเงี้ยฉะนั้นผมเลยมองว่าเป็นซีรีส์ที่บอกว่ามันธรรมดามากเพราะการบิวอารมณ์เนื้อหาต่างมันแทบไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยนอกจากคุณพยายามสร้างเนื้อหาเหตุการณ์พัฒนาตัวละครที่ random มาก แล้วมันก็ไปเร็วด้วยครับอยู่ดีคุณก็ปูตัวละครนี้มาตัวละครนี้ใครกูไม่รู้จักเลย ตัวละครนี้มาจากไหนวะโอ้กูไม่รู้จักเลยอยู่ดีก็บิวมาบิวตัวของแบบคาร์ลับมันบิวตัวของเบนด้ามายังไงไม่ ก็โอเคเข้าใจคุณเป็นซีรีส์ขายของว่าคุณขายโคนันชัดเจนมากที่คุณเห็นมา แต่ว่าการเสนอเรื่องราวอะไรต่างผมไม่ได้ enjoy เลยแล้วความอุ่นหัวใจที่ผมต้อง enjoy คืออะไรอะเพราะ comedy ของคุณมันก็ไม่ได้เรื่อง มันธรรมดามากมันแป๊กครับ คือคุณจะดูความเป็น funny อะไรต่างแต่มันแป๊กไปหมดถามว่าผมจะสนใจมากน้อยแค่ไหนล่ะถ้ามันแป๊กขนาดนี้อ่ะ ก็ตามนั้นนะครับซีรีส์นี้ก็ ผมว่า มันน่าจะได้มากกว่านี้นะเท่าที่ผมเห็นมาคุณมีศักยภาพที่จะเป็นแนวอบอุ่นหัวใจเป็นแนว comedy สามารถตลกได้เหมือนฮินามัตสึริแต่คุณติดอย่างเดียวคือคุณพยายามเป็นซาสกิพีจังอะ เอาอีกแล้วเหรอ คือแบบโอ้โหตัวอย่างชัดเจนมากโอเคคุณผมอาจจะไอ้นี่ไปหน่อยนะแต่ผมพูดก่อนนะครับว่าผมเห็นคอมเมนต์พยายามบอกว่าเฮ้ยอย่าด่าแม่เกินไปคุณด่าเกินเลยไปหน่อยคือแบบเฮ้ยขอโทษนะคือผมเห็นคอมเมนต์อะไรต่างบอกว่าคุณอย่าปกป้องซีรีส์คุณมากถ้าซีรีส์คุณไม่ดีอ่ะคุณก็ต้องด่าตามนั้นอะไรที่ควรด่าก็ต้องด่านะครับ สำหรับคนที่เขาด่ากันเขาด่าอนิเมะเขาไม่ด่านิยายคุณครับผมเข้าใจนิยายคุณใส่ว่าคนดีอะไรก็ตามแต่อนิเมะไม่ได้เรื่องก็ควรจะด่านะตามนั้นคุณอย่าปกป้องเกินเลยคุณอย่าคิดแทนอะไรต่างๆมากมาย ตามนั้นเลยง่ายๆนะครับซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ ผมไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้นมันธรรมดาไปหมดมันพยายามไปที่น้ำมาซีรีส์ครับตามนั้นที่พยายามไปในเรื่องอบอุ่นหัวใจกินใจต่างๆแต่มุกตลกมันธรรมดามากจืดชืดเรื่องราวในเรื่องที่รวดเร็วซีรีส์นี้ก็ flashback เหลือเกิน flashlight เหลือเกินคือแม่งเร็วชิบหายเลยไม่ว่าการในเรื่องมุกตลกอะไรต่างและความพยายามเป็นเรื่องราวของการสะท้อนชีวิตอะไรต่างมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นซีรีส์นี้เฉยๆมากแต่สิ่งที่ผมรู้สึกชอบอย่างหนึ่งคือในเรื่องแม่งไม่รู้ชิดเนี่ยแหละตามนั้นนี่คือโอเคมากโอเคเรื่องงานแอนิเมชั่นครับผมก็โซเวไทม์2ตัวนี้ คือในผมที่ผมพูดตรงว่าซีรีส์เนี่ยผมทุกเรื่องที่ผมดูใน3ตอนแรกแหละหรือดูอนิเมะหลายเรื่องผมดูในทีวีนะครับบางเรื่องนี้ผมต้องดูในทีวีเพราะว่าผมจะได้สังเกตงานแอนิเมชันได้ที่ลึกมากกว่าตัวทีไอตัวของไอโทรศัพท์ไงเพราะโทรศัพท์จอกว้างแค่นี้ไงทีวีแม่งจอประมาณกว้างกว่าเราอะกว้างเท่าแขนเราอะแล้วสามารถนั่งจอนั่งส่องได้เลยว่าไองานแอนิเมชันที่คุณเคลื่อนไหวงานเป็นไงผมพูดเลยครับซีรีส์นี้งานเผา ผมเห็นชัดมากคือมันชัดทุกอย่างว่าซีรีส์นี้คือซีรีส์ที่คุณพยายามขายแค่นิยายแล้วเหรอ คุณดูงานแอนิเมชันมาดิครับการวางโครงหน้าความใส่ใจตัวละครแม่งดีไซน์แค่ตัวละครแม่งใส่ใจแค่ตัวละครอย่างเงี้ยที่เหลือที่ตัวละครพระเอกเราแม่งไม่ดีไซน์ไม่มีเสน่ห์ที่อะไรเลยก็ตามนั้นนะครับซีรีส์นี้ก็มาขายตัวละคร การแอนิเมชันไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ยโอเคตามนั้นครับผมส่วนด้าน sound ประกอบครับผมนักพากย์ก็พากย์ได้ดีหมดครับตามนั้นแหละโอเคส่วนร่างเพลงเปิดไม่ปิดเพลงเปิดผมชมงานแอนิเมชันนะงานแอนิเมชันเรื่องนี้จริงส่วนเพลงปิดเฉยๆครับตามนั้นงานเพลงเปิดก็โอเคครับผมกิฟต์ฮันนี่เด็ดนะครับผมดูตัวของวันดาก้านะตัว sound ประกอบเรื่องนี้นะครับทำโดย3คนก็ สำหรับผมซีรีส์นี้ sound ประกอบอย่างไม่นะขานั้นสาวตอนแรกแต่ว่าตอนประกอบจากนี้อาจจะดีขึ้นก็ได้นี่ก็รอดูกันนะครับโอเคเอาละเรามาสู่วันในช่วง3ตอนแรกของซีรีส์สลัดรวมมิตรรวมคนเพี้ยนนะครับสลัดรวมมิตรรวมคนเพี้ยนนะครับเป็นซีรีส์แนว comedy แฟนตาซีกับเรื่องราวที่พระเอกเราเป็นนักสืบเยาวชนแล้วอยู่ดีก็มีตัวซาร่าเจ้าหญิงต่างโลกลงไหลมาชีวิตโลกของเขาถามว่าในซีรีส์3ตอนแรกเป็นซีรีส์น่าสนใจไหมก็น่าสนใจกับเรื่องราวที่บอกว่าซาร่าเป็นเจ้าหญิงมันยังไงเรื่องราวปมประเด็นอะไรต่าง ลิเวียตัวละครลิเวียหลังจากนี้ตัวละครที่เหลือจะเป็นไงต่ออันนี้ก็แบบเรื่องมันแต่สำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่าการเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆมันดูไปเร็วมากกับเรื่องราวพัฒนาตัวละครความสัมพันธ์ตัวละครมันดูเร็วไปหมดเลยมันพยายามให้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่แบบเรื่องราวที่มันมีความกินใจเรื่องราวอะไรต่างแต่คุณพยายามเป็นอินามัสึมิเกรด2อ่ะ มันก็รู้สึกว่ามันอาจจะทำได้ไม่ดีมากที่ควรอะและเรื่องของ comedy มันก็เป็นแปลกมากเราดูแค่ความขั้นรักเดียวความอุ่นผมมาได้เลยเพราะการเรื่องคุณไปเร็วเกินไปไงตามนั้นคุณต้องบิวอารมณ์มากกว่านี้เนี่ยไม่ใช่คุณอยู่ดีเป็น Flatline พยายามเป็นซีรีส์ที่บอกว่าโอ้เล่าเรื่องเร็วแล้วก็คุณก็ผูกพัน มันไม่ได้สำหรับผมอะตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นซีรีส์นี้จูนอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นในตอนหน้าไม่ดีขึ้นก็ลาก่อนครับตามนั้นโอเคสลัดโบครับ3ตอนแรก5คะแนนครับ ก็ มันได้แค่นี้อ่ะ คือถ้าที่ผมเห็นมาคือแบบว่าคุณพยายามที่จะมองเกินไปทั้งที่ว่าสื่ออนิเมะมันไม่ได้มองงั้นอ่ะ ก็ใจใช่ไหมสำหรับผมเห็นแบบเฮ้ยมันมองได้ขนาดนั้นเลยวะแต่ว่าผมมองไปที่ผมแบบผมก็อะไรมาเยอะนะอะไรก็ตามไม่ได้เลยอ่ะ คือคนแบบผมต้องใช้สมองปาดผมได้ตรงตาที่4ตรงห้าขนาดไหนที่ผมเห็นว่าความนำเสนอความเป็นสะท้อนอะไรต่างผมไม่ได้เห็นอะไรมาเลยอ่ะ เพราะการนำเสนอความสะท้อนอะไรต่างคุณไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเพราะอยู่ดีเอาเหี้ยเรื่องมาจากไหนวะอยู่ดีพูด random แล้ว ได้เหรอ ได้เหรอคุณรับได้กับความ random นี้เหรอครับ random เกินไปผมก็ไม่อินเพราะคุณไม่ได้บิวอะไรมาเลยคุณบิวพยายามว่าเอาลัทธิมีเรื่องราวตรงนี้คุณปูแค่ตัวละครตัวละครหนึ่งแล้วจากนั้นก็หายไป มันได้เหรอครับก็ตามนั้นแหละ โอเคมันได้เหรอ ซีนี้ผมขอใบจาเมื่อกี้นะมันได้เหรอครับ มันได้จริงเหรอ มันไม่ได้ลึกเลยซีนี้มันคือเรื่องราวฮี comedy ที่เป็นฮินามัสรีครับแค่นั้นแหละฉะนั้นซีเนี่ยผมว่ามันจะจูนอะไรมุกตลกก็ยังไม่ได้มีสีสันอะไรนะมุกตลกมีความแบบแค่แบบความนี่น่ารักมาแบบเฮ้ยฉันอยากเรื่องสื่อนะอะไรเนี่ยแล้วจากนั้นก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้มีอะไรกับด้านฉันผมว่าสำหรับผมเป็นแนว comedy แฟนตาซีที่จืดไปหน่อยนะครับซีรีส์นี้ก็พัฒนาขึ้นอีกเยอะมากเลยตามนั้นนะครับโอเคเกิดโบครับผมให้5คะแนนใน3ตอนแรกเหมาะสมไหมเหมาะสมกันนะปงครับถามว่าแนะนำไหม ฮีน่ามาซีรีส์ดีกว่าครับตามนั้นนะตอนนี้นะถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นก็ลาก่อนนะครับโอเค Henjin no Salad Bowl ครับสลัดรวมลงคนเพี้ยนผมให้5เต็ม10 3ตอนแรกครับโอเคจบแล้วสำหรับการพูดคุยไม่ซีรีส์สปริง2 4เรื่องนี้ครับการสอบตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับเชิญติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันชวนด้วยครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นหน้าก็ต้องติดตามชมผมเองเสนอก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย